ตอกย้ำความเชื่อของเรานะคะ ด้วยการขอบคุณนั้นจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด สิ่งแรกเลยนะคะ ที่ทำไมเราจะต้องขอบคุณแล้วมันสามารถช่วยให้เราตอกย้ำความเชื่อได้ไงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราขอบคุณแล้วนะคะ มันจะเตือนให้เรามองข้ามข้อบกพร่องของเราเองค่ะ มันจะทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวของเราเองเพิ่มมากขึ้นทุกวัน มองเห็นแต่ข้อดีของเรานะคะ และมันทำให้เรารู้ว่าต่อไปนี้ไม่ต้องคิดถึงอะไรแล้ว แค่คุณลงมือทำสม่ำเสมอในด้านดีคุณก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วก็สิ่งที่สองที่เราจะต้องขอบคุณก็เพราะว่า คำขอบคุณนี้นะคะ มันจะแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีพลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ ถึงแม้วันนี้คุณจะมองเห็นว่าคุณมีพลังแต่คุณดันใช้ไปในด้านแบบพลังในการบนกลนดันมาใช้พลังของเรานะคะ ในด้านที่มาผลักดันตัวของเราเองให้พัฒนาตัวและรีบให้ไปถึงเส้นชัยเพื่อที่จะกลับมาช่วยเหลือคนอีกมากมายค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องรอให้คุณถึงเส้นชัยนะคะ คุณเริ่มเอาพลังดีๆในตัวของคุณมาส่งต่อมาช่วยเหลือผู้คนตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ มันจะยิ่งทำให้คุณนะคะ มีความเชื่อในตัวของตัวเองเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากเลย